สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศกับพี่สุนันท์ศรีจันทราครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ โอ้โห เขาต้องการปลดล็อกอนาคตประเทศไทยสู้วิกฤตโลก ใครต้องการปลดล็อก ทักษิณ ชินวัตรครับ พ่อของนายกรัฐมนตรี ที่ประกาศว่าจะเป็นเสมียนส่งเรื่องให้กับนายกรัฐมนตรีส่งเรื่องให้กับรัฐมนตรี ไปดูพิจารณาใคร่ครวญ แต่แท้จริง นั่นแหละครับคือการครอบงำ พรรคเพื่อไทย ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผิดกฎหมาย กลายเป็นเรื่อง ปกติธรรมดาไปแล้วสำหรับสังคมไทย เอาละ แต่เมื่อคุยกับพี่สุนันท์เนี่ยนะครับ จะ ต้องคุยดูว่าที่ไปนำเสนอแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นที่ว่าจะ ปลดล็อกอนาคตประเทศไทยเนี่ย มัน ทำได้จริงหรือไม่มีสาระมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้เรียนท่านผู้ชมก่อนไม่มีการขายของครับ มาชวนท่านผู้ชมทำบุญ นะครับมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดามูลนิธิศรีธรรมราชาซึ่งผมเป็นประธานอยู่เนี่ยครับกับมูลนิธิมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย ต้องการเงินนะครับประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ไป ทำบุญ ซื้อ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกแล้วก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้วอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ย ทำบุญ เพราะ ถ้าท่านทำบุญนี่ครับจะได้เสื้อ คุ้มค่าครับ นอกจากเสื้อที่ได้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรที่ลดภาษีได้ สำหรับนะครับท่านผู้ชมนะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับบริษัทห้างร้านถ้าบริษัทท่านมีกำไร มาร่วมสร้างกุศลด้วยกันครับ
ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์
กลับเข้าสู่รายการครับ ไม่ต้องเสียเวลาพบกับพี่สุนันท์เลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับแม่รายการแล้วนะครับ ฝ่าวิกฤต ประเทศฝ่าเศรษฐกิจนะมันก็มีคนไปพูดเหมือนกันนะครับเราก็ตั้งใจฟังนะ
อ่า
เมื่อ เย็นค่ำวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
หลังจากที่เคยไปพูดที่สื่อแห่งหนึ่ง แถว ค่ายบางนา
บางนา
ตอนนี้ก็มาสื่อเข้ามากลางนะครับ สื่อ เป็นรัฐวิสาหกิจอสมทนะครับ นายทักษิณชินวัตรนะครับหัวข้อดีนะครับคนก็ตั้งใจฟังนะ ปลดล็อกอนาคตประเทศไทย สู้วิกฤตโลก และ พลิกเกมเศรษฐกิจ สู่อนาคต ปรากฏว่า ใครที่สนใจฟังแบบเงี่ยหูฟังว่าเออ นายทักษิณเนี่ย จะมีแนวทางข้อเสนอ มาตรการนโยบายอะไรที่เราคิดว่า จะช่วยฝ่าวิกฤตประเทศไปได้ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจ ฟังไปปรากฏว่า มันมีแต่น้ำนะครับ มันหลากหลายประเด็นเหลือเกินแต่รวมๆกันแล้วเนี่ย มันไม่มีประเด็นที่จะ สร้างความเชื่อมั่น หรือเห็นเลยว่าปิ๊งว่าเอาละแหมไอเดียทักษิณนี่เจ๋งนะแนวคิดดีนะต้องทำอย่างนี้เศรษฐกิจถึงพ้นวิกฤตไม่มีเลยนะครับพูดได้ทุกเรื่องครับ จ้อได้ทุกเรื่องแต่มันเป็นน้ำไปหมด ไม่ได้มีสาระอะไรไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียเวลาเปล่า
ครับ
แล้วก็ไม่รู้นะครับถ้าจะมีสื่อไหน ชวนไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับเบื้องหลังเนี่ย ชวนนายทักษิณไปพูดเนี่ยจะมีคนติดตามฟังไหม ก็ดูนะครับมันหลายเรื่องจริงๆนะครับผม
ฟัง ฟังพี่ฟัง
อ้าว
เขาไว้ฟังเรื่องการเมือง
คุณคุณสนธิญาอยากสนใจเรื่องไหนล่ะ
พี่สุนันท์
อ่า ถ้า
เขาไว้ฟังเรื่องการเมือง
ครับ
แล้วก็
ครับ
ฟัง เพื่อที่จะได้เห็นหน้าก่อนที่จะหนี
จะไปจริงเหรอ
โอ้ยมีโอกาสสูงครับอาจจะหลุดคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
จะไปจริง
แต่ คดีชั้นสิบสี่ไม่มีทางเลยโอ้โหเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะแพทย์แต่ละคนที่ออกมาให้ปากคำเนี่ยนะนี่ขนาดยังไม่เอาแพทยสภามาสอบเลยนะบางคนถึงขนาดร้องไห้เลยนะพี่
ครับ
ร้องไห้เลยโอ้โหมันเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ
ครับ
ที่ตัวเองต้องมาโดนแบบนี้เพราะช่วยทักษิณเนี่ย
ครับ ครับครับก็นี่แหละครับผลเวรผลกรรมมีจริงนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างของ ของหมอ
ครับ
หรือข้าราชการนะครับที่ก้มหัวยอมให้กับผู้มีอำนาจ
ครับ
ไม่ยึดหลักการไม่ยึดหลักปฏิบัติ
ครับ
ตามระบบราชการ และบางคนก็อาจจะได้หวังตำแหน่ง บางคนอาจจะได้รับผลประโยชน์บางคนก็กลัวนะครับบางคนไม่อยากช่วยอ่ะ
ครับ
นี่ช่วยเข้าไปแล้วเนี่ยผลมันตามมา ฉะนั้นเนี่ยฟังนะครับฟังดูการไต่สวนของศาลแล้วเนี่ยแต่ละนัดแต่ละนัดนะครับก็ดูเนี่ยมันขมวดมัด ทักษิณอยู่หมัดนะ
ครับครับ
คราวนี้เนี่ยมัดอาจจะมัดในด้านทางกฎหมายแต่มัดตัวไม่ให้หนีออกจากประเทศไทยมันทำได้ไหมครับ
ก็ต้อง จับตาดูครับ ก็ดู
ครับ
เอาเรื่องที่เขามานำเสนอเนี่ย วันก่อนพี่สุวรรณจำได้ไหมที่นายก
ครับ
อุ๊งอิ๊งมาพูดเรื่อง ขุดคลองขายทรายอ่ะ
โอ้ยโอ้คิดได้ยังไงนะ
คนด่ากันทั้ง ประเทศพึม
โอ้โห
วันนี้พ่อออกมาพูดเองแหละพ่อเนี่ยอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวก็แสดงว่าลูกเนี่ยนะได้รับการบรีฟจากพ่อแต่ไม่เข้าใจ
ครับอืม
ครับผม
นี่ตัวพ่อเลยนะ
นี่ตัวพ่อออกมาพูดเองเลยอืม
คุณไปขายใครอ่ะ คุณไปขายใครอ่ะ คุณขายนี่นะ ตอนนี้ที่มันพังเนี่ยนะเพราะขุดดินขุดเขาล่ะเขามันหายไปลูกๆเลยนะครับ
ครับ
และไม่ได้ขุดไปว่าเออเราจำเป็นต้องใช้นะทรัพยากร นะแต่ขุดกันเนี่ยเพราะว่าผลประโยชน์มามีผลประโยชน์ใต้โต๊ะกันมาทำลายเขาผมเสียดายนะประเทศไทยเนี่ยในหลายจังหวัดนะบางทีเนี่ยเราออกไปแค่กรุงเทพพ้นไปนิดเดียวนะเห็นภูเขาแล้ว อีกอนาคตอีกหน่อยจะไม่มีนะเป็นที่ราบหมดเลยนะครับ
แต่นี่เขาขุดคลอง
และนี่ถ้าขายนะ
เขาขุดคลองขุดคลองเอาทรายไปขาย
ครับครับก็นั่นนะก็เอาดินเอาทรายไปขายแล้วบอกว่าให้ขายได้แก้กฎหมายใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อขายใครถ้าชาวบ้านในวันไม่ต้องทำมาหากินเลยขุดดินขายอย่างเดียวขุดทรายขายอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้ยมันขุดไม่ง่ายพี่บ้านผมอยู่ริมคลอง
คุณคิดได้แค่แค่นี้เหรอ
ต้องใช้รถเครนใช้รถแบ็คโฮใช้รถดำโอ้ยมันไม่ใช่ชาวบ้าน
อืม
มันพูดเพ้อไปเรื่อย
อืมเข้าใจคิดแต่คิดได้ยังไงคิดได้ยังไงนะ
ครับ ครับ
เออขุดดินขุดทรายสายนี่ถ้าถ้าส่งออกนะสิงคโปร์ต้องการเยอะนะครับเขาต้องการถมเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะเขาน้อย ก็ซื้อทรายเราไปถมซื้อดินเนี่ยถ้าขายแก้กฎหมายแล้วแก้ขายดินขายทรายได้นะแก้ส่งออกได้
ครับ
อีกหน่อยประเทศไทยไม่มีแผ่นดินอยู่นะก็เหมือนทักษิณแล้วครับ
ครับผม ครับ
จะไม่มีแผ่นดินอยู่ก็ ก็ไม่เกี่ยวขุดดินขุดทรายนะเรื่องสิ่งที่ทำไว้
ครับ
เรื่องกฎหมายเรื่องป่วยทิพย์นะครับเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็
ครับ
คำถามหนึ่งคำถามหนึ่งที่คนถามนะเขายังไม่เคยไม่ค่อยได้ตอบนะวันได้ตอบไปได้เรื่องเรื่องประเด็นนี้ ทำไมเนี่ยประกาศไว้ว่ากลับมาแล้วจะไม่ยุ่งกับการเมือง นะ ทักษิณนะฮะก็เลยถามตรงใจว่าเขาบอกว่า
อ๋อ ผม
แม้ประเทศนี้ปัญหามันเยอะและซับซ้อนถ้ากลับมาแล้วอยู่เฉยๆโดยไม่สนใจ ปัญหาบ้านเมือง มันถือว่าใช้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง เอออ๋ออย่างนี้เองนะถึงยุ่ง
เขาอ้างในหลวง
คราวนี้มันยุ่ง
เขาอ้างในหลวง
นะ
ไม่ว่าลับหลังหรือต่อหน้าอ้างในหลวงอยู่เรื่อย
ครับ
เนี่ยโอ้โหเนี่ย
ครับ
พระราชทานอภัยลดโทษให้เขาแล้วให้เขาไปทำประโยชน์บ้านเมืองเขาจึงต้องมาทำ แต่โดยข้อเท็จจริง
อืม
เขาสร้างปัญหากับบ้านเมือง
อ่า
นะไม่เคารพกฎหมายโอ้โหมีแต่ความวุ่นวาย
ครับ ต้อง อ่าคือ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 ฟังฟัง คำตอบแล้วนะครับทำไมมันยุ่งการเมือง
ครับ
ว่าถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยเพราะว่าบ้านเมืองจะได้ประโยชน์เยอะกว่านี้นะครับจะไม่วุ่นวายเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ดูการเมืองวุ่นวายบ้านเมืองก็วุ่นวายแก้อะไรไม่ได้สักอย่างเดียวนะครับ เศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรที่ดีขึ้นทักษิณกลับมาแล้วเนี่ยแล้วไม่อยู่เฉยๆเป็นสทรเนี่ยอะไรที่มันสงบมันดีขึ้นมันสร้างสรรค์ขึ้น เอาเรื่องเศรษฐกิจเถอะ มันตรงไหนเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยรัฐบาลนี้อยู่มา สองปีแล้ว
สองปี
นะเพื่อไทย
สองปีสองปี
ต่อเนื่องนะนายกสองคนแล้วมันมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างอะไรบ้างที่เรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมาได้บ้าง
ครับ
ไม่มีแล้วทักษิณก็ยอมรับนะ
ครับ
เนี่ย ที่หุ้นมันมาเหลือมาเหลือพันสองร้อยจุดพันหนึ่งร้อยจุดเนี่ยเพราะฝรั่งขายแล้วไม่กลับมา
ครับ
เราไม่มีอะไรที่น่าสนใจประเทศไม่มีอะไรที่จูงใจเขา ไม่มีอะไรที่เรียกความเชื่อมั่นเขาได้
ครับ
อย่าไปอ้างอย่างอื่นอย่างอื่นเลยครับก็เรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องการทุจริตนะครับ เรื่องเศรษฐกิจที่มันจมดิ่งเหวลงไปเนี่ย จะมาอ้างว่า แหมเราสะดุดเพราะว่า มันมีเรื่องของทรัมป์ภาษีทรัมป์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับก่อนที่ทรัมป์จะมารับตำแหน่งก่อนประกาศที่จะใช้ภาษีตอบโต้มันก็
ก็เจ๊งอยู่แล้ว
มัน กำลังซื้อมันตกอยู่แล้ว มันตกมาเรื่อยๆมันไม่งงหัวเลยนะครับ จะบอกว่าดัชนีเราต่ำต้อย
สาระสำคัญ เอาเงินไปถลุง แจกไปลด สองล็อตแรกเนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้บอกแล้วแจกไม่ได้แล้ว เงินใช้ไม่พอแล้วแล้วมึงไม่คิดไว้ล่วงหน้าเหรอ ไม่จริงๆครับนี่มันคือการทำงาน เรียกว่าไม่มีแผนไม่มีอะไรกูหาเสียงไว้แล้วว่าจะแจกเงินห้าแสนล้านพอแจกไปสองล็อต อ้าวเขาถามทำไมไม่แจกแล้วหูแจกไม่ได้เงินไม่พอแล้ว แสดงว่าไม่ได้คิด
ต้องมากู้เศรษฐกิจ
ครับ
นะ คือไม่ได้เผื่อไว้เลยไม่ได้เผื่อไว้เลย
ก็ไม่มีแผนยุทธศาสตร์อะไร
คือเอาเงินของลูกของหลานมาใช้ อ่าคือเอาเงินของลูกของหลานมาใช้นะแล้ว
ครับ
นี่เราเท่าไหร่สิบล้านล้านกว่าแล้วนะครับ
ครับผม เต็ม
นี่มันหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วเนี่ยมันจะต้องขยายเพดานออกไปแล้วอ่ะ
ครับ
คือไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องว่าภาษีทำหรอกอย่ามาอ้าง ถ้าตระหนักสักหน่อยนะไม่ใช้ไปสร้างคะแนนนิยมไม่วัดครึ่งกรรมการครึ่งหารับประทานกันนะครับโอ้เราคงไม่เป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้ นะถ้าคิดสักหน่อยนะว่าเออมัน เราประเทศเรายังยากจนยังมีปัญหาหนี้สินเยอะจับจ่ายใช้สอยต้องระวัง ไม่งั้นเงินเกือบสองแสนล้านนะครับ สองล็อตแรกที่จ่ายไปเนี่ย
ครับ
หนึ่งบาทนะ
เขาจะออกเงินโทเค็นแล้ว
ถ้าเรายังอยู่นี่มัน นะมันยังมากอบกู้ผลกระทบจากภาษีทำพอบรรเทาไปได้นะครับนี่ก็มีจำกัดจำเขี่ยแล้วเงินถ้าจะเอามาอีกก็ต้องกู้อีก
อ้าวพี่สุนันท์พี่สุนันท์
นะ
พี่สุนันท์
ครับ
เขาบอกเขาจะออกเงินโทเค็นแล้วแก้ปัญหาเนี่ยเพดานนี่ เต็มเนี่ย
จะแก้ยังไง นะไอ้เรื่องไอ้โทเค็นนี่นะไอ้คอยเนี่ยไอ้เหรียญเนี่ย
ไม่รู้
ทำไม ทำไมพูดเยอะจัง มันมีผลประโยชน์อะไรมากประเทศมันดีขึ้นอะไรไม่ใช่ว่า
ก็เนี่ยเอา เอาไว้ปั่นหรือเปล่าไว้ปั่นเอาไว้ฟอกเงินหรือเปล่าเพราะเขาจะเอา
นั่นน่ะสิ
พนันออนไลน์ขึ้นมาไว้บนนี้อีกโอ้โห
ครับ เนี่ยยังยังยังพูดถึงพนันออนไลน์อีกนะเพราะมันจบไปแล้ว
ครับ ครับ
นะคือคือต้องบอกว่า ไปตกลงหรือไป สงยงสัญญิงสัญญาอะไรกับใครไว้ หรือมีเป้าหมายเล็งผลเลยไว้แล้วว่า จะได้สักเท่าไหร่ ค่าใบอนุญาตเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยก็คิดแต่เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้คิดถึงว่าผลกระทบ ที่จะตามมาเลย
ครับ
นะผลสุดท้ายเนี่ย นะเสีย เสียคะแนนเสียงมันเท่าไหร่
ครับ
นะพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ไม่ได้หนีออกไปแล้ว
อ้าว ครับ
นะ เลิกคิดแล้วครับไอ้เรื่อง คาสิโนในประเทศไทยเนี่ย
อ้าวแล้วภาษีทรัมป์ต่อเนื่องว่าไงภาษีทรัมป์
มัน เอาขอมาภาษีธรรมเลยนะครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับ เพิ่งสัมภาษณ์ล่าสุดปลายสัปดาห์นายพิชัยชุณหเวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าแม้การเจรจาเมื่อค่ำวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยกสดๆร้อนๆนี่เจรจาล่าสุดนะครับบอกการเจรจาในวันโต๊ะเป็นไปได้ดีมาก แม้เขาชื่นชมข้อเสนอแล้วนะครับฝ่ายสหรัฐ
ครับ
และบอกว่า เราคงได้ ได้รับการปรับภาษีต่อรองเจรจาเนี่ย ได้ระดับเดียวกับ เพื่อนบ้านอาเซียนก็คือ ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ถ้าเวียดนามถ้าเวียดนามอินโด
นะครับ ครับครับอินโดสิบเก้านะอินโดที่เสนอ ของแจกของแถมนะครับนอกจากภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จะซื้อ
โบอิ้ง
สินค้าเกษตร สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ซื้อพลังงาน หนึ่งหมื่น ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วยังโบอิ้งอีกห้าสิบลำนะครับ
ครับ
ของเรานี่เสนอนี่นะ จะเสนอนี่ให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เอาอะไรไปเสนอครับเพราะหนึ่งภาษีเราไม่ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขายอมรับแล้วเราไม่ได้
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสนอจะนำสินค้าเกษตรเข้ามาบ้างนำพลังงานเข้ามา มันยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะสรุปเนี่ยภายในสองอาทิตย์ข้างหน้า ก็คือก่อนวันที่หนึ่งสิงหาไม่งั้นเราโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การเจรจาแหมพี่ชัยออกมายิ้มแย้มแจ่มใสพูดมาเหมือนว่าเขารับข้อเสนอเรา ไม่นานหรอกครับรู้ผมว่าถ้า ถ้าได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยกนิ้วให้ทีมไทยแลนด์ ของรัฐบาล แพทองธารเลยนะครับ
ครับ
ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นข่าวดี หุ้นอาจจะขึ้น แต่ผมว่าเป็นไปได้น้อย
แต่ต้องดูว่าต้องแลกกับอะไรบ้าง
น่ารายละเอียดไงแต่เขาบอกว่าเราไม่ได้เสนอภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้ามสินค้านำเข้าจากสหรัฐนะครับ ไม่ได้เสนอซื้อโบอิ้งมา ห้าสิบ ลำไม่ได้เสนอจะซื้อสินค้าจากสหรัฐ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วเสนออะไรไปครับที่จะจูงใจให้เขาเห็นว่า
แต่มีข่าว แต่มีข่าวว่าสหรัฐจะขอมาตั้งฐานทัพเรือ
นะ
ที่พังงา
อ๋อ เปอร์เซ็นต์เป็นพลวันแล้ว
ครับ
คงไม่ได้หรอกครับ
ครับ
นะก็ก็คงเป็นเป็นเป็นข่าวลืออาจจะมีการเจรจา นะอาจจะมีขอยื่นข้อเสนอมาแต่ให้ไม่ได้หรอกครับรัฐบาลก็รู้ว่าให้กับพังทันที เพราะว่าสร้างศัตรูมหาศาลนะครับ
ครับ ครับ
ของเพื่อนบ้าน ย่านเอเชีย
ครับ
ก็รอดูนะครับก็รู้ระทึกแล้วครับตอนนี้ สำหรับตลาดหุ้นนะครับปิดมาเมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาขยับขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับ เป็นว่าฝรั่งกลับมาซื้อเรายังไม่รู้เหตุผลนะครับแต่ผมเตือนนักลงทุนว่าในประเทศว่าขึ้นมาให้ขายซะ เพราะเรายังไม่รู้ว่า สรุปสุดท้ายแล้ว ภาษีเราโดนเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราแข่งขันกับอินโดไม่ได้นะครับสินค้าประเภทเดียวประเภทเดียวกันเราแข่งขันกับเวียดนามไม่ได้นะครับเขาสิบเก้ากว่ายี่สิบ นะ เราโอกาสจะได้ยี่สิบเนี่ยผมว่า ก็ตั้งความหวังกันแต่ว่ามันโอกาสเป็นไปได้น้อยถ้าสูงกว่านี่เรามีปัญหาเรื่องการแข่งขันสินค้าเราจะแพงกว่า
ครับ ครับ
นะ มาดูเรื่องสุดท้าย
อ่ะ
ก็อังคารนี้นะครับอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ก็ตกลงนะฮะ วิทัยรัตนากร
อ่ะแล้วเขาเลื่อนมาทำไมอาทิตย์ที่แล้วเขาเลื่อนมาทำไมพี่สุนันท์
ตอนนี้ต้องบอกว่าว่าที่ เขาเลื่อนกันเพราะว่าอาจจะลนมั้ง เสนอไปแล้วก็เอกสารไม่ครบถ้วน
อ๋อครับผม
ลนไปหน่อยมั้ง
ครับผม
นะรีบไปหน่อยมั้งนะก็เลยต้องมาเข้าอังคารนี้
ไม่ ไม่ไม่ใช่จะเปลี่ยนเอารองผู้ว่าแบงค์ชาติมาแทนนะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ตอนนี้เนี่ยเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือความจริงไม่อยากพูดก่อนหน้านะคือเราเชียร์เนี่ยแต่คนที่เราเชียร์เนี่ยมักจะพวกเราในเชียร์คนดีนะไม่ขึ้นนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าคุณวิชัยเป็นคนร้ายนะครับ
ครับ
แต่ว่าในแนวทางเนี่ย เราเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เราเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราอ่านออกเป็นทักษิณบอกเขาต้องเอาคนที่เขาคิดว่า มาสายเขาอย่างน้อยๆเนี่ยพูดแล้วฟัง
ครับ
ถ้าเอาลูกหม้อแบงค์ชาติ ก็จะเหมือนคุณเศรษฐพุทธที่จะพ้นตำแหน่งในวันที่สามสิบกันยายนนี้ก็คือเขาจะยึดหลักการของแบงค์ชาติเป็นหลัก
ครับ ครับ
การเมืองอย่างได้มันกดดันยิ่งกดดันยิ่งแข็งอ่ะ นะคราวนี้เนี่ยทาง วิทัยเขาทำงานในสายรัฐวิสาหกิจมาต่อเนื่อง ก็เรียกว่าคุ้นเคยกับนักการเมือง
ครับ
แล้วก็มันอาจจะเจรจาคุยกันง่ายกว่า
ผ่อนหนักผ่อนเบากัน
ก็เลยนี่เป็นเหตุ เหตุผลสำคัญนะ
ครับ
นอกเหนือจากคุณสมบัติอื่นๆนี่คือเหตุผลสำคัญก็คือเราไม่อยากว่าสั่งได้เดี๋ยวจะไปดูถูกคุณวิทัย แต่ว่าเดี๋ยวแกรับตำแหน่งก็เฝ้าจับตานะครับ
แต่ถือว่าผลงานที่ผ่านมาในการบริหารธนาคารออมสินเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดอกเบี้ยในลงแน่ ก็เห็นเขาได้รางวัลรางวัลกันเนี่ยหลายอย่างเนี่ยธนาคารออมสินได้รางวัลหลายอย่างครับก็เราไม่รู้ก็ก็
ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็ได้ก็ธรรมดาก็ก็ธรรมดาก็ธรรมดานะ
ครับผม
ก็ไม่ได้เห็นมีรัฐวิสาหกิจไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกประสบความสำเร็จกันหมดผู้บริหารนะ
ครับ
นะก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นเสียอะไรนะครับไม่ได้เห็นมีผลเสียแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเราตอนนี้ประเทศมัน
ครับ
กำลังเคร่งเครียดแรงกดดันหลายด้าน และสำคัญมากหนี้สินเราเยอะ เราต้องการให้การจับจ่ายใช้สอย เรื่องการเงินของประเทศเป็นไปอย่างวินัยมีอย่างเป็นไปอย่างมีวินัยเคร่งครัดด้วย เพราะอย่าลืมนะครับตอนนี้เราอยู่ในแดนอันตรายแล้วจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
หนี้สินสาธารณะ ต่อ จี ดี พี นะล่าสุด หกสิบสี่ กว่าๆแล้วนะครับ ก็สองปีนะเจ็ดสิบเต็มเพดาน
ครับ
รัฐบาลถึงพยายามเตรียมขยายนะครับ ก็เอาละฮะต่อไปนี้เรื่องเศรษฐกิจ ที่ทักษิณพูดที่รอคอยกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ครับผม
ปรากฏว่ามีแต่น้ำนะครับ แล้วคนผู้ฟังเนี่ยรู้สึกจะไม่เห็นมีใครฟังแล้วมันตาใสปิ้งเห็น
เคิม เออ
มีแต่ ถ้าเราไปฟังทั่วๆไปเราคงหาวนะ
ครับ
มันเรื่องเก่าๆนะเรื่องเดิมๆไม่มีประเด็นอะไรที่ปิ้งเลย
อ่ะ กลับมาปิดท้าย
จับเป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้
ปิดท้ายเรื่องหุ้นหน่อยเมื่อกี้พี่บอกฝรั่งกลับเข้ามาแล้วนะ
ครับ
มันจะเป็นไง
ครับ
ไม่มีเหตุผลเลยครับหรือว่าเพราะมันต่ำสุดมาแล้ว
ผมไม่แน่ใจ คือผมไม่แน่ใจไงเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามา โฉบเข้ามาชั่วคราว หรือกลับมาจริง
ครับ
ถึงได้เตือนนักลงทุนว่าให้ขายไง เพราะเราไม่แน่ใจว่าฝรั่งเนี่ย คุณมีประเด็นอะไรที่จะกลับมาประเทศไทยตอนนี้ ถ้าภาษีเรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิ นั่นแหละสินค้าเราจะขาย ดีขึ้นเราได้เปรียบในการแข่งขันหรือหรือมันเห็นว่าทักษิณพูดแล้วเนี่ย
ครับ
แม่มันมีนโยบายที่ปิ๊งนะฝรั่งก็ปิ๊งด้วย ที่เราฟังนะคนไทยฟังด้วยกันเนี่ยมันจะไม่เห็นมีแต่น้ำนะ แล้วก็ภาษีเรายังไม่รู้ว่าเราจะจบที่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราไม่รู้เหตุผลว่าฝรั่งกลับมาเนี่ย มันจะไปแบบฝรั่งอีแรงก็ได้ กลับมาโฉบนะปลุกขึ้นขึ้นพอนักลงทุนตามเข้าไปทุบขายทำกำไรตีหัวคนไทยโกยกำไรกลับบ้านถึงได้เตือนไงอย่าเพิ่งวางใจอย่ามองโลกในแง่ดีนะ
อ่า ครับ โอ้ ครับผม ครับ
หุ้นอาจจะมาแค่พันสองแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็ได้
ครับ ครับผม ได้ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สุนันท์มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านที่เป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ พี่สุนันท์เตือนว่าอย่าเพิ่งไว้วางใจ ส่วนอนาคตเศรษฐกิจของประเทศโอ้โห นะครับปลดล็อกนะครับอนาคตประเทศไทย สู้วิกฤตโลกนะ บรรยายไป ทุกเสียงเรียกว่าเกือบทั้งหมดนะครับ ที่ฟังมามันยังมองไม่เห็นอนาคตนอกจากทักษิณ ไปวาง อำนาจบาดใหญ่ให้คนเห็นว่าตัวเองมีอำนาจเหนือรัฐบาลจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับร่วมทำบุญเสื้อสวยจริงๆนะครับ อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญแล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ